สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ครับมาพบกับผมอีกแล้วส่องสายฟ้าพารวย มื้อนี้ก็ได้ มีโอกาสพาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขกับปู่สี่ศูนย์นะครับ เลขมันก็เข้าดีอยู่นะครับ เข้าทุกงวดแล้วครับแต่ว่าเฮาจับคู่บ่ถือนะเพิ่นก็ให้บ่หลายคู่นะครับ เพิ่นกำลัง เบิ่งลอตเตอรี่อยู่เดี๋ยวนี้ ก่อนที่ไปรับชมคลิปก็ ไปฟังตัวเลขนำกันหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำในเด้อครับส่องสายฟ้าพารวย ไปครับไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นจะให้ตัวใดครับ รับชมแบบมีสตินะครับเด้อ เบิ่งให้เป็นแนวทาง มันถามีโศกมีลาภนำเพิ่น
แล้ว
โอ้ยมาตังซื้อหนูซื้อมาแล้ว
ฮะ
โอ้หนูขอได้บอกไปค่ะ
ซื้อยัง
เออ
ไอ้ฟ้าเท่านั้น
หรือเอาแข่งอื่น
เอาไปใส่ไหมขันสิใส่
เออ
นั่นแหละใช่ว่า
ตัวดีที่นี่ฟ้าลอตเตอรี่ตัวนี้
เพิ่นมาขายลอตเตอรี่
ครับ
กับเพิ่นมาเอาสูตรไปเฮ็ด
ลอตเตอรี่แล้วจ้ะ โชคโชคมาโชคเด้อ
เอาระบบสิบสองล้านผู้เอาระบบ
บักสิบสองล้านเอาอันเนี้ยกระตาสองหน่วยเลยตีเป็นเก้าเก้า
กระตาสอง
คันเก้าสองคันเก้าสองหลายมันดังหลายเก้าสองสองเก้ามันดังกะเฮาเอาเก้าเก้า
ค่ะเก้าสองสองเก้าดังหลายคู่แล้วเก่าเก่ารัดไปเลย
มาอ๋อที่ว่าว่าตีกระต่ายสองหน่วยเก้า
บ่นี่กระตา
กระตา
สองสอง
สองหน่วยเลยตี
สองหน่วย
เก้า
จังซี่นี่นะ
ใช่ค่ะขอเบิ่งนะ
นี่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 
ไหนลองดูปูป้าน
นี่นี่นี่เห็นบ่ ตะกร้าสองหน่วย
มันดังคนเท่านี้เล็กดังเลยเนาะปูเนาะ
เท่านี้เลขดังเนี่ย
เอามือเสาหนูก็เห็นเขาเจ้ามาซื้อเลย
นี่แหละมันต้องซื้อง่ายตัวเดียวรถปูก็ต้องกลับ
เขาเจ้ามาซื้อเก่าเก่าเหมือนมือเสา
ฟ้าเด็กที่คือยังที่เป่า
ตัวเดียว
เลขบนก็สิเป็นจังซั่นล่ะมันก็มันออกไป
เถอะเนาะ
เนาะตัวเดียวไม่ต้องกลับเลยเนาะ
ไม่ต้องกลับ
อันนี้เป็นหยังสันนี่ครับนี่
โอ้ยมันสี่หนึ่งไม่ใช่ดอก
ซื้อกันไว้ มันจะมีในสูตรเพิ่นเด้
แม่นบ่ครับ
มันจะได้สูตรเลยอันสี่หนึ่งเลย
โอ้คือจังสิ
ปูเพิ่นจับลอตเตอรี่เพิ่นฝัน
โอ้
ก็เลย
ที่เพิ่นฝันมา
ตัวได้ล่ะ
เก่าเก่า
ปูฝันยังก็ไอ้
อันนี้เลขเลขสูตรนั่นบ่ครับนี่
เห็นตะกร้าสองหน่วยหาบตะกร้าสองหน่วย
โอ้สูตร
เนี่ยกระตา
เพิ่นว่าแกเลยกระตา
เลขสูตรนั่นครับอันนี้
กระตา
ญาติโยมมา
กระตากับเขา
ถวาย
อืม
สองหน่วยตั้งเฮี้ยงกันนะนะได้ตีเป็นเก้าเก้าไว้ซื้อดอก
อืม
เก้าสองปฏิว่าเลขดังเขาอยู่
เดี๋ยวลอตเตอรี่ไหม
อืม
เก้าสองมันดังโพดปูก็เลยบ่เอา
มันก็สิเป็น
เห็นบ่
เก้าสี่หนึ่งที
เก้าสองตัวนี่ละ
ปูก็เลยเอาเก่าสองตัว
อีเดี๋ยวเขาก็ไปซื้อนี่นี่นี่เลขเดือนสกาวมั่งนี่เขาก็ไปซื้อนี่
เด้
เดี๋ยวเจ็ดศูนย์สี่
อืมเก็บไปกันเนี่ย
เอามา
เอาเวิร์ดแล้วเนาะแลนเอาเวิร์ดเนี่ยนี่ตัวนี้คือเน้นเลยนะฮะ
เอ้า ว่กี่หมดกับมานั่งเล่งอยู่มันคือบ่เห็นวะ
เอาว่ะอื
ว่าเอาทำไม
ม เนาะ
เอาบ่เดี๋ยวหมด
เพิ่นบ่ได้เลาะนะเพิ่นอยู่กับบ้านนี่
นี่แหละตัวเด็ดสุดแล้วคือศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่แหละท่านผู้ชม
เพิ่นบ่กล้า
มีเลขที่เดือนสกาวเนาะ
เจ็ดศูนย์สี่ความเนี่ยนะ
ซื้อเป็นร้อยใบแล้ว
ซื้อเป็นร้อยแล้ว
นี่เจ็ดศูนย์สี่นั่นมันมาอะไรอยู่ไหน
เนียนนี่เดีย
เจ็ดศูนย์สี่สองใบ
เฮ้ยมันถือเด็กไทยทั้งหน้าสามตัวอีกพอผมวันนี้
เลยมันกันนะ
เอาเมืองนู่นนี่
เบิ่งน้ำเนี่ยครับ
เดี๋ยวให้สำคนสัมผัสที่หก
อืม
โอ้รางวัลพุ่นเนาะ
ของหมด มือกันนะ สายฟ้าสัมผัสที่หกเนี่ยนี่
ว่าแต่ว่ามักเรื่องงวดนี้
มันว่า
ตัวใดคะ
ฝันแล้วเดือนสเก่า
เก้าศูนย์สี่คือเก่าไหม
เก้าสี่
เก้าศูนย์สี่บ่เปลี่ยนเลย
แม่น
แต่ว่าขันเจ็ดมามันเป็นหลักร้อยเจ็ดศูนย์สี่ก็ได้หาศูนย์สี่ก็งามออกสารใส่รถแต่ว่าติดศูนย์สี่ เนาะ
โอ้เรียกมัน
เด็ก
อันนี้ขึ้น
เพิ่นเพิ่นว่า
เอาโศกเอาโศก
ซื้อซอยหนูแนวว่าซั่น
ซื้อลอตเตอรี่แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่ง
เจ็ดศูนย์สี่แปดศูนย์สี่
เลยซื้อให้เพิ่น
รัฐบาลนะฮะท่านผู้ชม เนาะ
สนับสนุนเพิ่นเลยดอก
บด
อืม
ถามหาเจ็ดสี่บ่มีอันมีมีแต่สี่หนึ่งบ่สี่หนึ่ง
อืม
คือ
เลขปูสี่ศูนย์สิบว่าศูนย์สี่คือเก่าเอาเหมือนอย่างนี้เนาะ
เนาะมาหาปูสี่ศูนย์
ดังมาหาปูสี่ศูนย์กับศูนย์สี่นี่ล่ะ
มันก็สิออกศูนย์สี่คือเก่าตัวปูศูนย์สี่สี่ศูนย์ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เนาะ มันก็ติดอยู่เด้อ
ออกได้ออกได้
สี่
เอา
อะไรก็ไม่แน่นอนเนาะก็พิจารณาเอาเป็นแนวทางเนาะ
เอาแบบศูนย์สี่สี่ศูนย์คือจังหวัดที่มาพอปูเลยปะคะ
เข้ากับหาเป็นแนวทาง อันนี้มักมักเด็ดเด็ดแล้วนี่เด็ดสุดแล้ว ฝันเน่ฝันว่าสายฟ้าเพิ่นได้ไปพากันไปค้นเอาเขาไปค้นเอาเขาค้นเอาเขายังสอบเขาเป็นพันสอบไปค้นเอา
ได้
สองคน
ดิ
ถึงแล้วเลยกันเนาะ
ตึกบนนี่ได้บ่
แม่นบ่คือบนบ่
แม่น นั่นออกบนนี่
งานออกบุญอยู่
เลขเลขล่างมันเลขติดมันบ่มีเก้ากับมันบ่มีสี่กับศูนย์นี่เสียเจ็ดกับหนึ่งมัน
อ๋องานออกบุญปูว่า มันมีอย่างโอ้เจ็ดกับหนึ่งโอ้เลขล่าง
เจ็ดกับหนึ่งแม่นล่างแต่ว่าออกบนได้
ของปู ออกโอ้แต่วันที่หนึ่งตัวสันอยู่นี่สันโอ้มัน
ใช้วิจารณญาณนะครับ
รางวัลที่หนึ่งเลยอาจจะออกอาจจะออกเก้าสี่ศูนย์ก็ได้
ออกบุญ เอานี่นะนี่นะตัวมันสีออก
นี่แหละตัวมันออกปู
เนาะ
อาจสิออกเก้าสี่ศูนย์
นี่นะตัวมันสีออก ระวังไว้เลยนะเด้อปู
อันนี้ของทะเบียนเสียเต๋านะครับท่านผู้ชม
โคตรมัก มัน
ซื้อเป็นร้อยใบแล้วศูนย์สี่สี่ศูนย์
ฝันเห็นแต่ยังสี่แหละ
แมนลอยแล้ว
แต่
ซื้อเป็นร้อยใบแล้วนะครับท่านผู้ชมมันใจแห้งสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับ
ไปใส่ก็เห็นแต่สี่ศูนย์ไหม หวดนี้จัก
พ่อฟันดีกว่าที่คนตายฟันดีฟันดีมันคือนั่นแห้งฟันดีดีมาตลอด แต่ว่าเหล็กลางปูกันเหล็กลับวงในไปในเขาค่ะ
เลขข้างในเขา
ได้มาไปแววๆมาไปแห่งนั้นนี่นะ
มืออื่นมืออื่นแว่วๆมาตั้งแต่
ตัวนี้
เก้าตัวเดียว
อืมนั่นเก่า
แววแววมากเก่าตัวเดียว
เก้าหลักสิบผู้ใดบุ
ตัวเดียว
แววมา
ประมาณ
โอ้
เก้าหลักสิบ
นี้
เก่าซี่ซะแล้วเนาะ
แม่นคือ
เก่าซี่ว่าปัว
แต่ว่าเขาแต่เบิ่งอันนั้นกัน ก็มึงเดียวกันนี่นะ
มองเดียวกันนี่ล่ะอ๋อมาแล้ว
แต่ว่าเขานั่นโอ้เยี่ยม
เก่าตัวเดียว
เก้าหลักสิบ
เดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดงานอยู่เลยบ่กล้า
ค่ะ
อ๋อ
ยับ
ค่ะ
ใน
อืม
ยินแต่
ล่างเก้าหลักสิบ
ยินแต่โยมพ่อก็ว่า บ่แม่นเพิ่นได้เก้าตัวเดียวว่างวดนี้ว่าซั่นงวดก่อนเขาได้เจ็ดตัวเดียวหลักสิบ
อ่า
หมวดวันได้เจ็ดตัวเดียวหลัก
กดกดมันออกเจ็ดยังก็
เจ็ดสอง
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 เรียกวิ่งเดี๋ยวปูหวดนี้
งวดงวดเจ็ดแปดเจ็ดเขาได้แปดตัวเดียวหลักสิบ
ปูมักนี่
นะโอ้สี่งวดตีแต่ได้เนี่ยแต่ว่าปูเหล็กลับวงในมามัน
แต่ว่าแต่ว่าเลขเลขเขามากทุกงวดอยู่เลขเขา
ค่ะ
แต่ว่ารับ
เลขลับวงในไม่ใช่เลขลับปู่ห้าเจ็ดแปดบอกไม่ใช่นะค่ะท่านผู้ชมอันนี้รับคนละที่ถ้าปู่นั้น
รับอีหลีนี่เขา บ่บ่แม่นรับหนึ่งห้าเด้อบ่แม่นคือก็เจ้ากันโหดใจว่า
อันนี้ อืม อืม มันรวมกันเด้
งวดก่อนคือว่าหนึ่งห้า
อืมแมนแมนแมนหนูอ่านคอมเมนต์อยู่นอแมนเนาะค่ะเนาะ
บัดงวดนี้คือว่าเจ็ดสองกันว่า
อืม
นั่นล่ะคนคน
งวดนี้จี
นั่นล่ะ
คนละอาจารย์เจ็ดสองคนละหม่อง
มันเขาก็เลยงงแต่ว่าที่ที่มันคนละหม่องเลยรับวงในมัน
เพียงแต่เฮาเอามาใส่กันว่ามึงนึงได้เจ็ดสองมึงนึงคือได้หนึ่งห้า
รับคนละรับสิครับ
แมนแมนแมน
ซื่อ คือบ่คือกัน
มันรับคนละรับเนาะครับ
มันรับคนนั้นรับเขา รับผู้ใดสิแม่นคือ
แม่นอยู่
แต่ว่ามึงนี่ก็ว่าเขาบ่แม่นแต่ว่าก็สี่สี่งวดซ้อนแล้วดิ
กับ กับกับพี่แอนนาเอาเนาะกูเนาะ
แม่น
ขนาดว่าแม่นสี่งวด
เฮากับบ่ได้เฮากับบ่ได้ฟันธงว่าต้องแม่นเพราะว่าเลขออกที่กองสลาก
บ่บ่ เฮา เฮาบ่ได้มาฟันธงบ่ได้
แม่น
เนาะ
มาสักน้ำให้มักน้ำเด้นี่
แต่ว่าฟันธงบ่แม่นทอ
เนาะ
ครับ
ทอเหล็กติดทั้งหมดติดล่างแม่นอีหลี
ครับ อันนี้มัน
แม่นบ่เลขติด
ประหัดเอาไป
เป็นความความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะ
เอาไปไล่งวดเด้อประหัดเอาไป
แม่น
มักไผมักมันเนาะ
สี่หางวดหกงวดแล้ว
บ่ได้แนะนำให้
ค่ะเพิ่นเอาไปติดเป็นบ่
เรียนการพนันนี่นี่
นี่สูตรนี้เพิ่นเอาไปแล้วเด้นี่
บ่แนะนำบ่แนะนำบ่แนะนำ
ยี่ยี่สิบหกงวดซ้อนนี่นี่เห็นบ่
ยังมาให้เคยผ่านเจ็ดกับหนึ่ง
แม่น ไล่มาแต่สองสองพุ่นเนาะ
ท่านผู้ชม
เห็นบ่
อ่าสูตรเนาะ
สองหกมาตัวมันออกสองสองหั่นนี่
อืม นี่เพิ่นก็ให้มาตลอด
สี่กับแปดมาตัวมันก็ออกกันมันสองสี่นี่ ไล่มาสองตัวมาตัวเลขล่าง
ห้าเก้าหนึ่ง
ก็จะเอาไปวิ่งซื้อได้สุนี่ ก็จะวิ่งตลอดได้นี่
อันนี้ก็เรียกติดปูก็คือเจ็ดกับหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
นี่งวด
อันนี้เป็นสูตร
งวดนี้มันสิเป็นเจ็ดกับหนึ่ง
ค่ะ
งวดที่แล้วหนึ่งกับห้ามันก็ออกสี่ห้าเด้
ค่ะ ค่ะแมนอยู่
เจ็ดกับหนึ่งติปู
อันนี้ก็อันนี้ก็ครึ่งงวดที่แล้วเนาะนี่หนึ่งหนึ่ง
งวดนี้ให้มาเจ็ดกับหนึ่ง
งวดพวกแห่ห้ามากก็ให้ก็เจ้าสี่กับแปดมาตัวเนี่ยมันก็ออก
กับห้า งวดนั้นมันมางวดที่กระจอมามันบอก
หนึ่งสี่แมนกับ
แล้วลงวันนี้
สี่หนึ่ง
ลงวันนี้เจ็ดกับหนึ่งกันทุกท่าน
งวดนี้ให้มาเจ็ดกับหนึ่งเนาะค่ะ
เจ็ดกับหนึ่ง
ปูว่าเลขสูตรปูนี่ใกล้ก่อนเมื่อกี้นี่
งวดที่ยี่สิบเจ็ด
ติดติดแน่นอนตรงไหนก่อนหรือตรงไหน
มาตัวล่างอย่างเดียวเด้นี่ นี่สูตรนี่ได้สูตรมันทั้งใต้เห็นไหม
เนี่ย โอ้โอ้โอ้
สูตรมันแต่ว่าให้ประหัดไปเฮ็ดมึงแล้วจังว่าเพิ่นโอ้มาอีหลี
นะ
มีสองไหน เขาดีดีเลยประหัดว่า
อืม
ล่างอย่างเดียวสองตัวมา
ก็ยังใส่ติด
หนึ่งกับเจ็ดนี่บ่ปู
ตัว เจ็ดกับหนึ่ง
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 งวดที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย
อืมวันที่ยี่สิบเจ็ดเอาเอาไว้เป็นแนวทาง
สองตัวมาตัวนะล่างอย่างเดียวเป็นเลขวิ่ง
สองตัวมาตัวล่างอย่างเดียว เจ็ดกับหนึ่งนะครับเลข
พิจารณาเอานะฮะนี้เนาะ
ติดเป็นงวดนี้
เลขเลขเลขวิ่งมันล้านเปอร์เซ็นต์อีหลี
เลขวิ่งนี้คือล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
ตัวนั้นบ่แม่นเด้อตัวนั้นบ่แม่นเด้อ
กับพิจารณาเอาไว้ละละ
ตัวใดละปูเรียกวิ่ง
ตัวนั้น มันบ่
นี่ดา
ตามเรียกวิ่งปูนี่แหละ โอ๊ย
เอา
แม่นเ
แปดเดือนแล้วเนาะ
มากๆ
จ็ดกับหนึ่งมาตัวเนาะ
ผมมานี่หก
ล่างอย่างเดียวเด้
หกเดือนแล้วเด้นี่
บ่เกี่ยวกับบน
บ่ค่อยพลาดมันเลยได้เรียกปูเลย
เนาะเนาะ
ตัวหนึ่งบ่พลาดเลยวิ่งวิ่งนี่
แม่นบ่ เกิดเกิดพัดในผ่านอีกรอบเนาะเห็นมาเนี่ย
ก็สันพหัสเราสิมาดูบ่
อืม
เรามาเอาไป พิจารณาเอาไปปรับปรุงสูตร
เนาะ พอปรุงสูตรให้มันเข่าจับเข่าคู่
เนี่ย
สำหรับมันจำเข่าคู่บ่ได้ ถ้าผู้ชมมีคู่ข้างในก็จับเข่ากันเอาลวด
นี่ สูตรนี้ใครเราปรับปรุงใส่ได้เห็นมา นี่ใครมาจับคู่กันมันจะเป็นจังซี่
อืมมันมาหนึ่งโอ้หนึ่งก็มาแห้งเด้อ
หนึ่งที่
มันว่า
หนึ่งมาแห้งปู
กกสถิติตัวนั้นล่ะยกมาใส่ตัวนี้นี่นี่เห็นมาจากสองหก
อ๋อครับ
อืม
ลงมาถึงมาหอดเจ็ดหนึ่งมาตัว
เกิดขึ้น
มาตัวนี่มา
โอ้แสดงว่าหนึ่งนี่มาแห้ง
หนึ่งกับเจ็ด
ของปูนี่
ตัวได้สมาเท่านั้น
เนาะ
หนึ่งกับเจ็ดที่ อ่าเรียกเป็นตาย้านอยู่ได้เรียก
เขาก็งวดว่า
เขาคู่งวด
เข้าทุกงวดแต่ว่าเขา
เขาทุกงวด
ทุกงวดแล้วครับ
เขาเรียกลงมันเลยบ่เข้า
เขาเขาซับกูบ่ถือ
แม่นอยู่
เรียกมีมีแต่กระดานนี่
เพราะว่าสูตรหนึ่งเนี่ยห้าห้ากับ ห้าตัวมาตัวกับสองตัวมาตัวล่างอย่างเดียวดิ
งวดนี้นะครับนี่
อืมสำหรับงวดนี้งวด
นี่เอาขึ้นแม่สิอธิบายบ้าง
งวดมิถุนาสองห้าหกสี่
เฮ็ดเฮ็ดสถิติมันขึ้นเห็นไหมเปิดไปอีก เออนี่นะนี่นะเห็นไหมนี่นี่ มันจะเป็นงวดที่เท่าไรงวดที่ยี่สิบเจ็ดมันมามัน
ค่ะ
มันตอนเหนือมายี่สิบหกงวดซ้อนมันมา นี่งวดที่ยี่สิบเจ็ดเห็นไหมเนี่ย
อืม
เจ็ดกับหนึ่งมาตัวแล้วก็ตัวเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองสี่ว่ะ
ค่ะ
นั่นแหละมาตัวจับคู่กับ เจ็ดกับหนึ่ง
อืม
อยู่นี่มันเลยเด่นหนึ่ง
อันนี้เนี่ยมันเกิดบ้านน้ำกันอยู่นี่ดิ
อันนั้นมันเด่นเด่นหาได้หัน
ค่ะอันนี้เดือนหนึ่ง
งวดนี้มันเด่นหนึ่งแต่ว่าบ่ออกบ่ออกตัววิ่งก็ได้มันจับคู่จับคู่แล้วเขาต้องวิ่ง
ค่ะ อ๋อ มีหนึ่งเออมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสี่
แมน
ในห้าตัวนี้
เด่นหนึ่ง
เด่นหนึ่งนะฮะ
ซื้อ บัดนี้เปิดขึ้นไปบัดนี้มันมันจะเป็นสูตรนั่นเห็นไหมนั่นอยู่มือเห็นไหม
อันนี้คือเต็ม
นั่นสูตรเต็มมัน
นี่
รวมทั้งหมด ยี่สิบเจ็ดตัวทุกงวดแต่ว่าเขาออกมาเทียบใส่ซื้อ
อื
มันสิบ่มีพลาดงวดที่ยี่สิบเจ็ดเห็นไหมนี่
ม ค่ะ
งวดที่ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
มันสิบ่พลาด
ค่ะ
มันสิมีจังสี่ มันเขาจังเอาสูตรสิบหกตัวที่ก็จะว่าเอาไปเริ่มยังไง
อันนี้อันนี้คือคัดแยกออกมาแล้วเหลือสองตัวเด่นเด่น เนาะปัว เจ็ดสี่กับสิบสี่
เรียกติดบ่พูดนี่
เบื้องมันที่อธิบายว่ามัน เป็นยังแค่จังคัดแยกมาสิ่งนี้มันจะมี เจ็ดสี่กับ หนึ่งสี่เห็นไหม มันสิออกอยู่นี่ซุ่มเขาแต้มนี่
ค่ะ
ยี่สิบห้างวด มาออกอยู่นี่งวดหนึ่ง เปิดขึ้นไปอธิบายบ้างเป็นงวดหนึ่งมันจะใส่นี่งวดนี่ งวดหนึ่งห้านี่มันมา
ค่ะ
หนึ่งห้า
มันวิ่งหนึ่งนี่เห็นไหม มันมันบอกในในใน ในยี่สิบตัวมันมากันเขาจับมันสิเจ็ดกับหนึ่งมาจับตัวนี้มันสิได้ยี่สิบตัวมันเขาหนึ่งนี่เขาสิจับให้หนึ่งอยู่แสนน้ำเอาให้เบิด
ค่ะ
นี่มัน มันสิมาลงไตเมื่อเดี๋ยวนอกขันมันสิออกแต่ในเปิดขึ้นมานี่ มันสิออกแต่แต่ยืนมองเขาแต้ม
โอ้ทั้งไตนี่
เขาแต้มคู่เดียวมันสิออกคู่เดียวแต้มสองคู่ออกนี่
อ๋อนี่ออกนี่นี่ล่ะ
มามาอยู่นี่งวดเดียวงวดหนึ่งหา
ค่ะโอ้มันเป็นแบบนี้
สสรุปงวดนี้
ยี่สิบห้างวดมันสิออก
เดี๋ยว
สรุปงวดนี้เลขปูไหมครับนี่
แต่อยู่นี่ มองเขาแต้ม
นั่นละ
ใน
งวดนี้แหละ
นี่ละนี่ละ
ในยี่สิบตัว
ที่เด็ดป้าด
ตัวนี้เขาวิ่งไป
อืม
ประหยัดอยู่ได้นี่
ทีเด็ดเราเนาะนี่แหละจับออกมาแล้วเราก็จับให้สองคู่นี่คือสิบสี่กับ เจ็ดสี่
รับรับมาแน่มันอาจออกเต็มก็ได้
สิบสี่กับเจ็ดสี่
ลับๆเนาะ
รับรับ
รับรับเขากับ
ลับๆเข้ากับ
แต่ว่ามาเบิ่งล่างเพิ่นกันนะงวดนี้
เบิ่งกันมากัน มันได้เคลียร์ไป
สา
หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่ง
ได้เคลียร์ไปทั้งทั้งตัวแต้มมันสิออกจังสิ
ครับ ครับ
งวดที่ยี่สิบเจ็ด
สรุป สรุป
ออกในสองคู่ทั้งทั้งนี่
ค่ะ
ยี่สิบห้างวดออกอยู่นี่ยี่สิบหกโอ้ออกอยู่นี่หนึ่งงวด
อืม อ๋อ
มันเขาเลยร่วมใส่กันให้มันเสมอไปสิ
อ๋อแต่ค่ะ ก็คือเจ็ดสี่หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งสามหนึ่งหาหนึ่งเนาะไอ้เลขรับวงในครับวันนี้มาเก้าหลักสิบเอาเป็นเกินเกินไว้ซะก่อน
เกินเกิน
มาเก่าหลักสิบนะคะท่านผู้ชม
นะฮะเก้าหลักสิบ
ไปแล้วนี่
เออไปแล้ว
จัดแล้วนี่
อันนี้เอ็ดมินเพิ่นฝัน
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
มันก็เลยสื่อกันละเก่าใส่เก่าหนึ่งเนาะ
คือว่า
มันมันมันตรงพอดีนะ
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
มันตรงพอดีเนาะ นะฮะ
เก้าหนึ่งคืออะไรว่า
เอา สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเนาะ
ว่ายังยับมัน
เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็เดินตั้งแต่
เลขสูตรมาเก่า
สรุปแล้วเลขรับวงในก็คือเก้าหลักสิบอันนี้คือเกินเกินเลยที่เราเนี่ย
ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ โปรดรับชมแบบมีสตินะครับเด้อเบิ่งเป็นแนวทาง บ่ได้แนะนำให้เป็นการพนันนะครับมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ ผมก็ มาหาเพิ่น ห้าหกเดือนนะครับเลขเพิ่นก็บ่ค่อยพลาดเลยนะครับเลขวิ่ง ครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยด้วยครับขอบคุณครับ